หมายเลข 20 ระเบิดเครื่องบินของบลูมาและทำให้มันตก การเบี่ยงเบนความสนใจนี้ทำให้เขาสามารถหลบหนีจากที่เกิดเหตุได้โดยที่คนอื่นมองไม่เห็น เมื่อควันจางลงฟิวเจอร์ทรังได้ช่วยเหลือบลูมาและเบบี้ทรังจากอุบัติเหตุครั้งนี้ฟิวเจอร์ทรังโกรธที่เบจิต้าไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อช่วยภรรยาและลูกชายของตัวเองเบจิต้ามีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องกังวลมากกว่ายายผู้หญิงไร้มารยาทคนนั้นและลูกของเธอ จากนั้นจึงบินออกไปตามหามนุษย์ดัดแปลงทรังมองตามเบจิต้ารังเกียจที่พ่อของเขาไม่แยแสต่อครอบครัวเบจิต้าหาหมายเลข 20 ไม่เจอจึงบินกลับมาเข้ากลุ่มบลูมาตอบโต้เบจิต้าที่ไม่ใส่ใจชอบทำหน้าตาที่ทำให้ทรังร้องไห้ทุกครั้งที่จ้องหน้าลูกซึ่งสร้างความตลกขบขันให้กับโกฮังและคุริลินมาก ในขณะเดียวกันยำฉาและจีจี้กำลังดูแลโกคูที่กำลังทรมานจากอาการไวรัสโรคหัวใจอีกครั้งจีจี้และยำฉากลัวว่าจะให้ยาจากอนาคตช้าเกินไปและตอนนี้มันอาจใช้ไม่ได้ผล เมื่อกลับมาที่หุบเขาบลูมาระเบิดอารมณ์เมื่อเธอบอกทุกคนว่าหมายเลข 20 คือ Dr.เกโร่จริงๆเธอยังบอกอีกด้วยว่าห้องทดลองของด็อกเตอร์อยู่ในถ้ำทางทิศเหนือแต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ฟิวเจอร์ทรังเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับมนุษย์ดัดแปลงที่คุกคามในไทม์ไลน์ของเขาหมายเลข 17 และหมายเลข 18 พิกโกโลแนะนำให้เราค้นหาห้องทดลองของ Dr.เกโร่เพื่อทำลายมันก่อนที่ด็อกเตอร์จะปลุกพวกนั้นให้ตื่นขึ้นเบจิต้าเรียกแผนนี้ว่าขี้คลาดเขาจะฉีกหุ่นยนต์ทั้งสองออกจากกันด้วยมือเปล่าจากนั้นจึงออกไปตามหาห้องทดลองฟิวเจอร์ทรังพยายามหยุดเขาโดยตั้งใจว่าจะไม่ปล่อยให้พ่อถูกฆ่าเป็นครั้งที่สองแต่เบจิต้าเพิกเฉยและบินหนีไปทรังติดตามไปฟิวเจอร์ทรังนึกถึงตอนที่แม่เล่าให้ฟังว่าพ่อเป็นคนที่มีความสามารถและภาคภูมิใจแต่ห่างไกลและเข้าใจยากเขาไม่เคยแสดงความรักต่อใครเลยแม้แต่น้อยรวมถึงบลูมาเองที่เขารักแม้ว่าบลูมาจะยังคงแสดงความรักได้เห็นความรักที่เขามีต่อเธอแม้ว่าเขาจะไม่เคยแสดงออกก็ตามแต่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทรังก็โกรธขึ้นมาก่อนออกไปตามหาห้องทดลองพิกโกโลบอกคุริลินโกฮังทิจินฮังและบลูมาว่าซุปเปอร์ไซย่าหนุ่มจากอนาคตคือเด็กในอ้อมแขนของบลูมาโกฮังและคุริลินตกใจกับข่าวนี้บลูมาก็โล่งใจที่ทรังจะดูไม่เหมือนพ่อเมื่อโตเป็นผู้ใหญ่จากนั้นเขาก็ให้โกฮังพาบลูมาและเบบี้ทรังไปส่งบ้านพิกโกโลเทจินฮังและคุริลินจะบินออกไปหาห้องทดลองกัน Dr.เกโร่ที่กำลังวิ่งอยู่เห็นพวกเหล่านักรบแซดบินอยู่เหนือหัวจึงตระหนักว่าพวกนั้นกำลังมุ่งหน้าไปยังห้องทดลองของเขา เขาจำได้ว่าบลูมาเป็นลูกสาวของดร.บรีฟหัวหน้าบริษัทแคปซูลคอร์ปอเรชั่น Dr.เกโร่ตกใจจึงตั้งใจที่จะไปให้ถึงก่อนเพื่อปลุกหมายเลข 17 และหมายเลข 18 ให้ได้แล้วตอนนี้ก็จบลง ตอนที่ Dr.เกโร่บอกว่าจะไปปล่อยหมายเลข 17 และ 18 เบจิต้ายังคงเป็นซุปเปอร์ไซย่าแต่คิ้วและตาเปลี่ยนเป็นสีดำเมื่อทรังพยายามหยุดเบจิต้าไม่ให้ติดตาม Dr.เกโร่ดูเหมือนว่าเขาจะวิ่งอยู่กับที่ด้านหลังเสื้อของเบจิต้าดูเหมือนจะกลับด้านนะเมื่อเบจิต้าตะโกนใส่ทรังเบจิต้าลืมสวมถุงมือ